เหล่าบรรดาคนในวงการก็ต่างออกมาโชว์เลขเด็ดของตัวเอง จะมีใครบ้างตามไปส่องกันเลย เริ่มต้นกันที่ศิลปินชื่อดังมัมลาโคนิก เป็นหนึ่งคนที่ครองสถิติ ถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดต่อกันเกือบ 30 ครั้ง งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดออกใบหวยให้คอหวยได้ตาโต โดยการโพสต์ภาพอัปเดตทะเบียนรถหรูคู่ใจ หลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนจากป้ายสีแดงมาเป็นป้ายสีขาวอย่างเป็นทางการแล้วละจ้า ทางนี้ยังได้เขียนระบุแคปชั่น เปลี่ยนป้ายแดงวันนี้เป็นแนวทางเด้อ แฮชแท็กเฮงเฮงหมันหมานเด้อ ต่อกันที่ลูกซาตานอย่างปรางปรางทิพย์เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาให้โชคแฟนคลับอยู่บ่อยๆ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดแจกเลขตามธรรมเนียมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยรอบนี้สาวปรางทิพย์ได้ออกมาไลฟ์สดแจกเลขเด็ดงวดนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยเลขเด็ดของเธอก็คือ 72 73 และ 76 ไปต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเบลนิพาดาและลำเพลินวงศกรที่ทำเอาคอหวยต่างสอดส่องเลขเด็ด เมื่อทางหน้าเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์ภาพเบลนิพาดาและลำเพลินวงศกรจัดงานบุญใหญ่ผ้าป่าสามัคคีในนามบ้านเพลินนิพาทอดถวายณวัดบ้านกำนันปุ้มจังหวัดบุรีรัมย์โดยภายในงานก็มีเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่ร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ โดยยอดที่ได้รับจากการร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้คือ 36,329 บาทจ้า งานนี้คอหวยก็ต่างเอายอดบริจาคครั้งนี้ไปตีเลขเด็ดกันสนั่น ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวมากกี้ราศีที่ออกมาโพสต์ในไอจีส่วนตัวประกาศขายรถหรูซึ่งเป็นรถของคุณแม่เจ้าตัวโดยได้เปิดเลขทะเบียนเลขชัดเจนก็คือ 244 งานนี้ทำเอาคอหวยต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่างวดนี้มาแน่สนั่นไอจีเลยจ้า